ดูนาฬิกาเรือนละ 20 ล้านเลยนะครับ
rado gucci Franck Muller Audemars Piguet Hublot Hummingbird กระพือปีกอยู่ โชว์หน้าปัดแบบ 100%อย่างนี้นะครับ 3 ล้านบาทนะครับ
เป็นสถานที่ถ่ายทำซีรีส์เกาหลีเรื่อง Crash Landing on You นะครับ
คู่กับ château ที่สะท้อนกับแม่น้ำอยู่นะครับ
ตอนนี้เราอยู่ในหมู่บ้าน iseltwald นะครับ ซึ่งห่างจากเมือง interlaken ออกมาประมาณ 20 นาทีถึงครึ่งชั่วโมงนะครับ เมือง iseltwald เนี่ยมีไฮไลท์ก็คือเป็นสถานที่ถ่ายทำซีรีส์เกาหลีเรื่อง Crash Landing on You นะครับ ซึ่งจะเป็นฉากที่พระเอกนั่งเล่นเปียโนอยู่ตรงสะพานเนี่ยครับ ซึ่งสะพานนี้จะอยู่ติดกับท่าเรือของ iseltwald เลยนะครับ เมือง iseltwald นี่ก็จะอยู่ติดกับทะเลสาบเบรียนส์ถ้าแดดออกถ้าแดดดีๆนะ จะเห็นเป็นภูเขาสะท้อน กับทะเลสาบเนี้ยครับ สวยมากๆ หลังจากเราเดินเข้ามาในหมู่บ้าน iseltwald ประมาณ 5-7 นาทีนะครับ ก็จะมีทาง เดินลงมาตรงชายหาดหิน ซึ่งเป็นมุมถ่ายรูปที่ แนะนำเลยเดี๋ยวให้ดู ตรงนี้จะเป็น château นะครับ ลักษณะจะเป็นเหมือนปราสาทที่ renovate มาทำโรงแรมในปัจจุบันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น location แนะนำให้ถ่ายรูปคู่กับ château ที่สะท้อนกับแม่น้ำอยู่นะครับ ถ้ามาวันที่แดดออกนี่สวยเลย แนะนำ กลับมาที่เมือง interlaken อีกรอบหนึ่งนะครับ วันนี้เนี่ยพิเศษมากๆเลย เพราะว่าจะพาไปดูนาฬิกาเรือนละ 20 ล้านเลยนะครับแต่จะพาไปดูกันว่าเป็นยังไง ร้านนาฬิกาที่เราจะไปดูนะครับ ก็จะเป็นร้านชื่อว่าเคียชอฟเฟอร์ อยู่บนถนนเส้นหลักของเมือง interlaken นะครับ สังเกตง่ายๆก็คือเขาอาจจะอยู่ด้านหน้าของคาสิโนเลย เรียกได้ว่าเป็นร้านที่ขายทั้งนาฬิกาแบรนด์หรูแล้วก็ พวกของฝากจากสวิสก็คือมาที่ร้านเดียวได้ของครบเลย ตรงนี้ก็จะเป็นร้านขายนาฬิกา high-end ประจำเมือง interlaken นะครับ ร้านนี้ชื่อว่าเกชอฟเฟอร์เป็นร้านใหญ่เลยทีเดียว เรียกได้ว่าครบครัน ถ้ากำลังหานาฬิกา หรือว่าของฝาก high-end หน่อย แนะนำให้มาร้านนี้นะครับ ร้านนี้เป็นร้านใหญ่สุดในเมือง interlaken นะครับ ตำแหน่งจะอยู่ข้างๆโรงแรมแกรนด์โฮเทล อยู่ตรงข้าม park กลางเมืองเนี่ยครับ
เข้ามาในร้าน Kirchhofer ที่ interlaken นะครับ ก็จะเจอโซนของฝาก ก็จะมีพวกนาฬิกา เล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วก็จะมีพวกมีดพกที่สวิสนะครับ เดินมาทางซ้ายหน่อยก็จะเป็นแบรนด์ Luxury ขึ้นมานะครับ นี่ TAG Heuer มี Breitling Montblanc Rado Gucci Franck Muller อันนี้จะเป็นแบรนด์ Parmigiani นะครับ Parmigiani แบรนด์นี้พิเศษ เจ้าของแบรนด์เป็นเคยทำงานที่ Patek Philippe Audemars Piguet Hublot ตรงนี้มีPanerai ด้วยนะครับ Panerai สวยงาม เข้ามาโซนสุดท้าย Cartier Chanel Bulgari นะครับ Piaget แนะนำเลยนะครับ ถ้าใครกำลังหานาฬิกาแบรนด์ Luxury แนะนำให้มาที่ร้าน Kirchhofer ที่ interlaken นะครับ ครบครันแน่นอนทั้งของฝากแล้วก็นาฬิกา พนักงานเยอะมาก พร้อมให้บริการ วันนี้เราจะพามาดูนาฬิกายี่ห้อ jaquet droz นะครับ jaquet droz จะมีรุ่นที่เป็นรุ่นพิเศษอยู่หนึ่งรุ่น รุ่นนี้มีความพิเศษก็คือผลิตเพียงแค่ 8 เรือนในโลกนะครับ เดี๋ยวจะให้เจ้าหน้าที่ activate ระบบให้ดู นี่พอ activate ระบบแล้วก็จะมีนก hummingbird กระพือปีกอยู่ข้างในเนี่ยครับ จะมีนกยูงสยายหางอยู่ข้างหลังนะครับ เรือนนี้นี่บอกเลยว่าเป็นมากกว่าแค่นาฬิกาข้อมือนะครับ แต่ว่าส่วนตัวคิดว่าเป็นงานศิลปะชิ้นหนึ่งชิ้นเอกของแบรนด์นี้นะครับ ซึ่งเรือนนี้สนนราคาอยู่ที่ 680,000 ฟรังก์หรือว่าถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 24 ล้านบาทนะครับ ซึ่งบอกเลยว่า เป็นนาฬิกาสวิสอีกเรือนหนึ่งที่ ไม่สามารถหาที่ไทยได้นะครับ มีเฉพาะที่ Kirchhofer เท่านั้นนะครับ มาที่เรือนต่อไปนะครับ เรือนนี้เนี่ยบอกเลยว่าสำหรับคนที่อยากได้นาฬิกาที่ไม่เหมือนใคร แล้วก็ต้องการความเป็นตัวตน แนะนำนาฬิกาแบรนด์ที่ชื่อว่า Parmigiani นะครับ Parmigiani นี่ประวัติคร่าวๆก็คือเป็นแบรนด์ที่กำเนิดมาตั้งแต่ปี 1996 หรือราวๆ 26 ปีนะครับ ความพิเศษของแบรนด์นี้เนี่ยมิสเตอร์ Parmigiani เนี่ยเป็น engineer หรือว่าเป็นวิศวกรทางด้านนาฬิกาของ แบรนด์ Patek Philippe นะครับ แล้ว ภายหลังมาเนี่ย ได้พัฒนา เครื่องกลไกของนาฬิกา ที่เอามาจากความรู้ของตัวเองนะครับ เอามา สร้างเป็นแบรนด์ของตัวเอง ความพิเศษของอีกอย่างหนึ่งของเรือนนี้นะครับ ก็ตัวเรือนเนี่ยจะสร้างมาจาก ทองคำแท้ทั้งเรือนนะครับ แล้วก็ตัวด้านข้างนี่ครับเป็นเอกลักษณ์จะเป็นคล้ายๆวงรีแล้วก็เป็นคล้ายๆลูกน้ำเนี่ยครับ โอเค ตัวเครื่องด้านหลังก็จะเป็นทองคำแท้ทั้งหมดนะครับ สวยงาม ส่วนสายหนังที่แบรนด์นี้เลือกใช้ก็จะเป็นของ Hermes นะครับ เป็น หนังคุณภาพที่ดีที่สุดในตลาด นะครับ เป็นสัญลักษณ์ว่าสายหนังเป็นของแบรนด์ Hermes เรียกได้ว่าอีกหนึ่งความท้าทายของนาฬิการูปทรงหน้าปัดเป็นวงรีนะครับ สังเกตตัวเข็มนะครับ มันจะสามารถยืดแล้วก็หดได้ เมื่อเราหมุนนะครับ ให้รับกับเชฟของหน้าปัดนาฬิกา เรือนนี้ราคาจะอยู่ที่ 91,000 ฟรังก์หรือว่าถ้าตีเป็นเงินไทยก็ราวๆ3ล้านบาทนะครับ มาดูอีกหนึ่งนาฬิกาสวิสสัญชาติอิตาเลียนนะครับ แบรนด์นี้ชื่อว่าบูการีนะครับ บูการีเนี่ยทำนาฬิกาออกมาได้แบบ มีเอกลักษณ์มากนะครับ เรียกได้ว่าปกติถ้า คนทั่วไปเนี่ยใส่นาฬิกาเห็นจากไกลๆนะครับ ก็จะไม่รู้ว่า เอ๊ะ คนนี้ใส่นาฬิกายี่ห้ออะไรนะ แต่ว่าถ้าใครนะครับ สมมติว่าใส่ นาฬิกาของบูการีเนี่ย เห็นไกลๆปุ๊บก็รู้เลยว่าคนนี้ว่าใส่นาฬิกายี่ห้อบูการี ดูหน้าตานะครับ เอกลักษณ์ของบูการีเขา หน้าปัดเขาจะเป็นทรงแปดเหลี่ยม แล้วก็ตัวเรือนนี้จะเป็นเซรามิกทั้งหมด แล้วก็เป็นหน้าปัดแบบ skeleton ซึ่ง บอกเลยนะว่าถ้าแบรนด์ไหนเนี่ยไม่มั่นใจว่างานตัวเองเนี่ยเนี้ยบจริงๆ เขาจะไม่โชว์หน้าปัดแบบ 100% อย่างนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยมีความแบบ พิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือ ล่าสุดเนี่ยเพิ่งได้รับรางวัลเจนีวากลางปีเรื่องความบาง ของนาฬิกานะครับ ถือตัวเรือนจริงนี่ก็เบามาก แล้วก็บางมาก แต่ถ้าใครไม่ชอบเซรามิกสีดำนะครับ ก็จะมี อีกรุ่นหนึ่งให้เลือกก็จะเป็น Rose Gold ตัวนี้ก็ตกราวเรือนละล้านกว่าบาทนะครับ แล้วก็จะมี Stainless Steel ตัวนี้ก็สวย ข้างหลังก็จะเป็นแบบ ตัวเครื่อง ราคาจะย่อมเยาลงมาหน่อยนะครับ สำหรับตัวที่เป็นเซรามิกนี่ก็ถ้าตีเป็นเงินไทยก็ราวๆ 900,000 นิดๆนะครับ ถ้าใครสนใจก็มาดูได้นะครับ ที่ไทยไม่มีขายนะครับ มีแค่ที่ Kirschofer Interlaken